วิธีการทำนะคะอันดับแรกเลย เตรียมใบกระถินเอ่อเตรียมฝักกระถินนะคะ ฝักกระถินในนี้อย่าให้แก่เกินนะคะ คือฝักที่ยังยังยังอ่อนยังพับได้นะคะ อย่าให้แก่เกินเสร็จแล้วเตรียมตัดตัวอย่างมาหนึ่งอัน ความยาว ความยาวห้านิ้วนะคะ พอได้ตัวอย่างความยาวห้านิ้วมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทาบทาบเป็นแบบแล้วเราก็ตัด ทำไมถึงต้องทาบ เพราะว่าบางทีบางทีนะคะ ถ้าเราไม่ทาบเรากะด้วยสายตา เวลาเราพับกลีบกระทงหรือว่าเอาไปทำกลีบกระทง มันจะทำให้กลีบนั้นมันไม่เท่ากัน สาเหตุที่เราต้องพับนะคะ มีแบบหนึ่งอัน อันนี้คือเหตุผลหลักๆ อ่า ตัดอย่างนี้เลยนะคะ ตัดแล้วกองแยกไว้ ซ้อนแค่สองอันก็พอนะคะ ถ้าเกิดซ้อนหลายๆอันบางทีมันตัดลำบากมันอาจจะแตกได้ ฝักกระถินที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้ เวลาเราทำนะคะ เราต้องทำให้เหมือนกัน เอาปลาย ปลายส่วนที่มนๆกับปลายส่วนที่ตัดนี้อยู่อยู่ปลายส่วนที่ตัดอยู่ทางด้านขวามือ ปลายส่วนที่มันมนๆเรียวๆนะคะ ให้อยู่ทางด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วเราก็ม้วน ม้วนลักษณะแบบนี้ ปลายมันจะได้ไปทางเดียวกัน เห็นไหมคะนี่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูปลายจะมาทางเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็เอามาทาบที่กระทงที่ขอบกระทงของเรา พอทาบเสร็จแล้ว อันนี้ต้องใช้ตะปูนะคะ เพราะว่ามันจะแข็งนิดนึง ใช้เข็มกลัดหรือไม้กัดมันจะไม่ค่อยอยู่ เพราะว่าฝักกระถินมันแข็ง แล้วก็ม้วน ม้วนทำไปอย่างนี้โดยรอบ บางคนนะคะ บางคนถ้าไม่มีฝักกระถิน ก็สามารถใช้วัสดุอื่นแทนก็ได้ อันนี้เราทำเป็นแบบอย่างเฉยๆนะคะ เผื่อใครจะมีไอเดียที่เก๋ไก๋กว่านี้ก็เอาไปต่อยอด เพราะว่าพูดถึงฝักนะคะ ฝัก ที่เราปลูกไว้ต่างๆนะคะ มีเยอะแยะเลย บางคนอาจจะใช้ฝักถั่วพูก็ได้ ถ้าใครมีถั่วพูนะคะ ใช้ฝักถั่วพูก็ได้ อันนี้สามารถดัดแปลงได้หลากหลายเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ชั้นที่สอง ชั้นที่สองนี่เตรียมฝักกระถิน แต่ว่าเป็นฝักกระถินชนิดอ่อนนะคะ แล้วตัดความยาว ความยาวอันนี้ชั้นที่หนึ่งเราห้านิ้วนะคะ ชั้นที่สองเราสี่นิ้วครึ่งนะคะ ตัดความยาวมาสี่นิ้วครึ่ง อันนี้เราเน้น เน้นแบบอันอ่อนๆเลยนะคะ ชั้นที่สองนะคะ เราค่อยๆโค้ง โค้งแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามาวาง วางไล่ระดับมานะคะ ไล่ระดับของชั้นที่หนึ่งอันนี้เราจะหงาย ชั้นที่หนึ่งเราจะคว่ำ ชั้นที่สองนี่เราจะหงายนะคะ มันก็จะต่างกันไปนะคะ อันนี้กลีบจะหงายแบบนี้นะคะ จะต่างกับชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งนี้เราจะคว่ำ ต่อไปนะคะ เตรียมดอกบานไม่โรย ตัดก้าน ตัดก้าน พอตัดก้านเสร็จแล้ว เราก็เอาใบนะคะ เอาใบเขียวๆนี้ออก แล้วเราก็จะแซมนะคะ แซมเข้าไประหว่างช่องแบบนี้นะคะ เพิ่มสีสัน แถมงั้นมันจะดูเขียวไปหมดเลย มันจะดูไม่สวยนะคะ ดอกไม้โรยที่มีก้านเสียบไปแบบนี้ค่ะ